ถ้าพี่ไม่สั่งยิงห้ามยิง มึงปล่อยให้มันยิงกูได้ไง
มึงยังไม่สั่งยิงอ่ะ
ถ้าพี่ไม่สั่งยิงห้ามยิง มึงปล่อยให้มันยิงกูได้ไง
มึงยังไม่สั่งยิงอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมา เอาไอ้ปืนหาย อยู่ล่างไปอยู่ปืนทิ้งเลย ล่ากันเลยอยากล่า
ผมก็ไม่ได้อยากดูหรอกนะครับแม็กเคซี่
เป็นทุกจุดแหละไอ้ไม่ใช่แล้วจะไปเยี่ยม
เอาพอป่ะ
ผมหมดยากวันอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
แพ้ก็แพ้ไป
แต่ไปด้วยอย่าไม่ได้ผล แต่คอยกับเพื่อน แต่คอยกับเพื่อน
เดียวเลย
เอาครับได้พี่
กูสัญญากูจะแอบ
เฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยครบหน่อยมาเก็ตมา
วางบีแล้วครับ
โอ้ย
มาเก็ตมาหมดเลย
เออนุ่มสวยจริง
การวิ่งไปเรา
บอกเลขก็คือ
L เยอะครับ L เยอะ L เยอะมีน้ำอ่ะ
ต้องเกิดไหม
พี่ได้พี่เดี๋ยวพ่นไป โอ้ช่วยไม่ทัน
ทำไมเองแล้วเต้
เพื่อนเราอยู่หน้าเขาอ่ะ
ลืมมาได้มาดักเกิดกันเต็มเลย
มันไม่มีเลย
อย่าไปว่าห้อง
เยอะใช่ไหม
แม็กหมด
มันอยู่ไหน มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วลอง
อีนิดเกิดเลย
ใต้หัวใช่ตรงเขาเรียกห้องอะไรวะห้องเขาเรียกห้องคอมพิวเตอร์ มีไอผีไล่ตะกี้ลองเช็คดู
แหวง
นี่มาเก็บซิกในรูอุ้มมาเก็บซิกมาเก็บซิกในรูเร็ว
พี่ล็อกพี่ล็อก
ผมฟังอะไรพี่
มันก็จะไม่สตรีมแล้วมันดึงสเปคคอมกูด้วยอ่ะ
งั้นพี่ บอกแล้วให้แนะนำใช้การ์ดจอของกาแล็กดีสุดแล้ว
แต่หินกูว่าตะกี้ไม่ใช่วะ
เหลือการ์ด
เบียด
ตาย
เหลือ
มึงก็หมุน
ไว้เพื่อน
เอาตัวตายเอาตัวตาย
สวยสวย
มึงก็หมุนไว้เพื่อน
เอาตัวตายเอาตัวตาย
ขอบตรงนั้นแหละตรงเนินอ่ะ
ตายตายเขาจะตาย
ตุยหลัง
เย็นน้ำมันเดี๋ยวมึงยิงนะ
บนอู่เนี่ยไปเก็บของเพื่อนมาแต่งเราก่อน ก่อนได้ไหมก่อนอะไรขึ้นไป
เพื่อนเก็บหมด
แล้วเก็บแล้ว
ดีแล้วมาเลยมาเลยมอนมอนไปเลย เออปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน เอาไอ้เฮียนี่เสียเกิดเอาแม่งเกิด2 GG เลยกูทีนี้โอ้โหเกิด3